สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมิ ผู้ผลิตรถอีแตนคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะวันนี้เราเดินทางกันมาเลย วันนี้เราขับมานะคะที่วังน้ำเขียวนะฟอร์ปาร์คเจอกันที่นี่เลยแน่นอนกับอีแตนคุณภาพนะ กับอีแตน หกล้อมินิไจแอนท์ดัมนะคะคันนี้ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับบรรทุกที่ไม่เกิน ห้า ตันสบายเลย สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากได้รถอีแตนดีๆไว้ใช้งานติดต่อเราเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook อีแตนอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ แล้วก็อีก เฟซหนึ่งก็คืออีแตนโชคอนันต์นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรนะติดต่อเข้ามาได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะคะ เรามีโปรโมชั่นและคำตอบดีๆนะ ไว้รอคุณอยู่ สำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลย อ่าฟอร์ปาร์คนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้มารับใช้นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับ อ่าไร่นะคะไร่ทุ่งกุหลาบอังกฤษนะคะสูตรโอโซน สำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะคะสำหรับผู้ที่ชอบบรรยากาศการพักผ่อนนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้มารับใช้เป็นคันแรกนะคะ ถ้าใช้ดีมีต่ออีกแน่นอนนะคะสำหรับรถอีแตนของเรา ใกล้แล้วนะคะระยะทางใกล้เข้ามาแล้วใกล้จะถึงกันแล้ว เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนในการเดินทางนะวันนี้เราวิ่งกันมาเลย test กันมาเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ รับประกันเลยช่วงล่างอัดแน่นคุณภาพเต็มแก้วเหมือนเดิมนะคะ สำหรับการดูแลบริการหลังการขายนะคะรถมีปัญหาเรา service ดูแลให้เลยถึงที่นะคะในระยะรับประกัน ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถจากอู่โชคอนันต์ไปแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลกันเลย ใช้งานให้คุ้มนะคะ เมื่อมีปัญหาเราพร้อม service ด้วยทีมช่างที่มีประสบการณ์นะคะ อ่าฝากติดตามในหนึ่งคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาอัพกันต่อในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ